ค่ะ จะเห็นว่านะคะมีหลากหลายเรื่องราวนะคะที่เราได้ศึกษากันไปนะคะ ประกอบด้วย สี่ หัวเรื่องด้วยกันนะคะ หัวเรื่องแรกนะคะจะเป็นเรื่องส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ ส่วนประกอบของคอมพิวเตอร์ทำให้ทุกคนน่าจะเลือกซื้อคอมพิวเตอร์ที่เหมาะสมกับการใช้งานของทุกคนได้แล้วนะคะ หัวเรื่องถัดไปหัวเรื่องที่สองจะเป็น Internet of Things Internet of Things จะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับอุปกรณ์สามารถสื่อสารกันได้อย่างไร และสามารถส่งข้อมูลผ่านอินเทอร์เน็ตได้อย่างไร หัวเรื่องที่สามจะเป็น ไอ ที Trend นะคะ ไอ ที Trend เนี่ย อย่างตัวอย่างที่พี่แนนได้ยกตัวอย่างไป อย่างเช่นหัวเรื่องแรกนะคะ ใน ไอ ที Trend ก็คือ Intelligent Things นะคะ Intelligent Things นะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอุปกรณ์ที่มีลักษณะพฤติกรรมที่มีความคิดคล้ายมนุษย์ทำให้มีความเป็นอัจฉริยะทางอุปกรณ์นะคะ อย่างเช่น สามารถสื่อสารกันเองโดยไม่ต้องมีใครควบคุมเป็นแนว automation นะคะ หัวเรื่องถัดไปก็คือใน ไอ ที Trend ก็คือก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ virtual reality นะคะ virtual reality ก็อย่างเช่นที่เราเห็นกันได้ทั่วไปนะคะ อย่างเช่นในบางเกมที่ใช้นะคะ หรือจะเป็นพวก teaser ที่โผล่ขึ้นมานะคะ อย่างนี้เป็นต้น อย่างเช่นมีไดโนเสาร์นะ หรือว่ามีเครื่องบินนะคะ โผล่ขึ้นมานะคะ อย่างนี้เป็นต้น ในหัวเรื่องสุดท้ายหัวเรื่องใหญ่ก็คือเป็นนโยบายภาครัฐ นโยบายภาครัฐเนี่ยช่วยให้แต่ละองค์กรหรือว่าหน่วยงานนะคะ สามารถกำหนดนโยบายที่เป็นไปตามภาครัฐได้กำหนดไว้ที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีสารสนเทศนะคะ จบไปแล้วหลากหลายเรื่องราวนะคะ สามารถศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะในบทเรียนของเราหรือใน Google นะคะ ในแหล่งเรียนรู้ที่สามารถค้นหาได้นะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ